ก็วันนี้รู้สึกโอเคนะที่ได้พาเจ๊มาทานข้าวด้วยกันก็เป็นน้องที่ดีขึ้นปกติได้แต่ขอข้อมูลไม่เคยได้พามาทานเลยนะก็แล้วเจ๊รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ก็โอเคดีใจวันนี้ดีใจมาก ดีใจที่มาน้องพามากินข้าวนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่โก้ไปรับเจนุชนะ ซึ่งเป็นพี่สาวพี่โก้เอง ก็เป็นแหล่งข้อมูลนั่นแหละ หลายๆคนคงจะรู้แล้วแหละว่า หลายๆคลิปนะ ก็จะได้ข้อมูลมาจากพี่สาวนะ เพราะว่าเขาอยู่ในปากน้ำไง แล้วก็ หลายๆครั้งเลยแล้วก็ไม่ได้พาเขาไปทานข้าวด้วยกันเลยสักทีได้แต่ขอข้อมูลนะ วันนี้โอกาสเหมาะแล้วเดี๋ยวพี่โก้ไปรับพี่สาวทานข้าวกันดีกว่าครับ ไปครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปหาอะไรทานกันเนี่ย เดี๋ยววันนี้ขอแนะนำพี่สาวพี่โก้ก่อนนะครับ นี่ครับเจนุชนะครับ ก็เจนุชเนี่ยก็เหมือนแม่ของพี่โก้แหละ เพราะว่า ตอนเด็กๆไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรเนี่ย ก็จะมีเจนุชนะเป็นคอยดูแลให้ ไม่ว่าจะเข้าโรงเรียนมอบตัวต่างๆเนี่ย ก็ได้เจนุชเนี่ยเป็นธุระปะปังให้หมดเลยนะ ก็อายุห่างกันก็ค่อนข้างเยอะด้วยแหละ แล้วก็ แล้วที่สำคัญนะ หลายๆครั้งที่ได้ข้อมูลเนี่ยก็จากจากเจนุชนี่เนาะ แต่ว่าทุกครั้งเลยก็ไม่เคยได้พาเจนุชเนี่ยไปทานข้าวด้วยเลยคราวนี้เนี่ยเรามีโอกาสแล้วเดี๋ยวพาเจนุชไปทานข้าวกันนะ ก็ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะพาเจ๊ไปร้านไหนกัน โอเคไปงั้นเราไปที่ร้านกันเลยดีกว่าครับ โอเค <laughs> ก็ตอนนี้พาเจ๊มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ ร้านส้มตำดนตรีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาสายลวดนะครับผม เลยวงเวียนไทยบ้านมานิดนึง ก่อนจะถึงเส้นสุขุมวิทสายเก่า แล้วก็ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับ จนถึงห้าทุ่มครับ เข้าไปที่ร้านกันดีกว่าครับ ไป
แต่ที่นี่คอหมูย่างเขาอร่อยนะ
เออ อ่างั้นก็คอหมูย่าง
ต้มแซ่บ
ต้องกระดูกอ่อนใช่ไหมยังเหมือนเดิม
ต้มแซ่บกระดูกส้มตำไทยไม่ไม่ถั่วลิสงพริกสองเม็ด
ไม่แซ่บเลย
เจ๊ไม่กินเผ็ด
ต้องไม่ใส่ถั่วเพราะเจแพ้ถั่ว
เออไม่กินถั่วแล้วเราเอาอะไร
อืม ดูแป๊บนึงดิ
ไอ้ตำตำไทยเมื่อกี้ใส่ไข่เค็มด้วย
ก็คือเป็นตำไทยไข่เค็ม
เออตำไทยไข่เค็ม
พริกสองเม็ดไม่ใส่ถั่วลิสง
นกน้อยเขาตำมาเปล่าอ่ะใช่ไหมบอกเขาเอาหวาน ลงกว่าเดิมหน่อยนึง
อุ้ยส้มตำหลอดคืออะไรอ่ะ
คล้ายๆปอบเปี๊ยะไง
อ๋อส้มตำหลอดครับ
เออคล้ายๆปอบเปี๊ยะ
ในนี้มีถั่วใช่ไหมฮะไม่เอาถั่วนะ เอาน้ำตกหมูที่หนึ่งครับ
เออเนี่ยไก่ทอดสมุนไพร
เออข้าวเหนียวดีกว่า
เออ
ตอนนี้เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วกันแล้วนะครับถามก่อน จากที่เคยคุยคราวก่อนนะที่โทรคุยเนี่ยเจ๊บอกว่าเจ๊เป็นกรดไหลย้อนใช่ป่ะแล้วก็มันดีขึ้นหรือยังอะตอนเนี้ย
อือฮึ ก็อาการก็ยังเป็นอยู่นะตอนนี้
อืม
คือแต่ตอนเนี้ยเจ๊ปรับเรื่องอาหารการกินอยู่ แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่หรอกอืม
อ๋อแล้ว เอาเหรอ ที่ที่ถามว่าโก้ก็เป็นเนาะแล้วก็ลอง
อือฮึ
หานู่นหานี่หลายๆอย่างเนี่ยมาลองก็เนี่ยก็ไปเจอตัวนี้มาเจ๊เนี่ย Earth Pearl
อือฮึ นะ
เนี่ยเป็นของอเมริกานะเขาขายมากว่าห้าปีแล้วล่ะแล้วก็
อือฮึ
ขายในไทยเนี่ยสองปีแล้ว คนรีวิวเยอะมาก ห้าดาวเยอะมากนะแล้วก็แบบเออน่าน่าเชื่อถืออะเราก็เลยแบบเออสั่งมาลองกินดูอะนะว่า มันเป็นยังไงดีขนาดไหนนะก็แบบเออพอกินแล้วอาการกรดไหลย้อนที่โก้เป็นเนี่ยดีขึ้นนะท้องอืดท้องเฟ้อจุกแน่นเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะ
อือฮึ
ก็เลยแบบอ่ะสั่งไหนๆก็ต้องสั่งรอบใหม่แล้วก็เลยสั่งมาเผื่อเจด้วยรอบนี้ก็เดี๋ยวให้เจลองกินดูนะว่าเป็นยังไงบ้างกินง่ายเม็ดเล็กด้วย
อืม อืมเอาแล้วอย่างนี้เจ๊จะกินได้เหรออายุเยอะแล้วนะเนี่ยปีเนี้ยเจ๊หกสิบสองแล้ว
อืม อืม โอ้ยกินได้ตัวนี้เจ๊สบายมากเลยผู้สูงอายุก็กินได้
อือฮึ
คนวัยหนุ่มสาวแบบโก้ก็กินได้นะแล้วก็ไม่มีกลูเตนไม่มีถั่วไม่มีแป้งไม่มีไข่อย่างที่เจ๊แพ้ด้วย
อืม อือฮึ
ฉะนั้นก็แบบสบายใจได้เลยว่ากินได้แบบที่สำคัญคือเม็ดเขาเล็กมากเลยเจ๊
อืม
กินง่ายนะแล้วก็ กินแค่วันละครั้งก่อนนอนเท่านั้นเอง เอิร์ธเพิร์ล ประกอบด้วยโปรไบโอติก ห้า สายพันธุ์มากถึง สี่พัน ล้านตัว ซึ่งจะช่วยลดอาการอักเสบในทางเดินอาหาร และกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดอาการลำไส้แปรปรวน และยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้ด้วย โดยจะคอยปรับให้ระบบย่อยและระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น เอิร์ธเพิร์ล ผลิตด้วยเทคโนโลยี BioTract เทคโนโลยีนี้ได้จดสิทธิบัตรที่อเมริกา ซึ่งเทคโนโลยี BioTract นี้ช่วยทำให้จุลินทรีย์ดีไม่ถูกทำลายจากกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้จุลินทรีย์ดีเข้าไปทำงานได้ลึกถึงลำไส้ของเรา โดยไม่ถูกกรดในกระเพาะอาหารทำลาย เราก็เลยไม่ต้องกินบ่อย กินแค่วันละครั้งก่อนนอนก็พอแล้ว เมื่อระบบทางเดินอาหารของเราดีขึ้น ระบบขับถ่ายของเราก็จะดีขึ้น ผิวพรรณของเราก็จะดีตามไปด้วย ต่อไปจะได้ไม่ต้องทรมานกับกรดไหลย้อนแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เมนูมาครบแล้วนะครับ มาแนะนำเมนูกันก่อนดีกว่านี่
อือฮึ
ก็จะมีลาบไม่ใช่ลาบสิอะไรวะ น้ำตกหมู
น้ำตกหมูมีไก่ทอดสมุนไพร
แล้วก็ อืม แล้วก็มีส้มตำอะไรตำไทยไข่เค็ม
ส้มตำไข่เค็ม
รสหวาน พริกน้อย แล้วก็ไม่ใส่ถั่ว แล้วก็มี
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อ่า แล้วก็คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
ส้มตำหลอด ส้มตำหลอดน่ากินมากเลย
เหมือนกับเปาะเปี๊ยะ
เนี่ย เหมือนปอเปี๊ยะเวียดนาม
อือฮึใช่
อืมแล้วก็มาราดน้ำส้มตำ
ราดน้ำส้มตำ
อืม มากินกันเลยดีกว่านะ หิวแล้ว เอาไหมข้าวเหนียวตกลง เอา
เอา
มื้อกลางวันปกติไม่ค่อยกิน
อืม
อืม วันนี้พาเจมาก็ จัดมื้อกลางวัน เพราะถ้าเจกินดึกเดี๋ยวเจอ้วน เอาหมูย่าง อืม อืมแต่อร่อย
คอหมูเขาน่ากิน
อืม เจ๊ไม่ถึงนะเนี่ย
หอมหอม อันนี้
อืม
น้ำตกหมู
ก็คือจะใช้ข้อหมูเดียวกันมาทำ อืม
อืม รสชาติดี
อืม
เนาะ
รสชาติดีอ่ะ อืม
ส้มตำอร่อย
อืม ไม่ครบเครื่อง
เจ๊มาซื้อประจำ
ไม่ครบเครื่องอ่ะไม่มีถั่ว
อืม กินไม่ได้ แต่เจ๊มาซื้อประจำ
คือแพ้แพ้หนักเลยใช่ไหมช่วงหลังเนี่ย
ตอนนี้ดีขึ้นหน่อย
อืม ดีแล้วล่ะ
อืม
เลี่ยงได้ต้องเลี่ยงเนาะแต่บางทีเราก็ต้องระวังอ่ะ มีอะไรโผล่มาเราไม่รู้ตัว
ใช่
นี่ส้มตำหลอดนะครับ คือปอเปี๊ยะเวียดนาม
อืม
อืม
น้ำส้มตำมาราดไง
อ่า อ่ะเดี๋ยวก่อนเลย รสชาติที่ไม่ได้กินมานาน อืมอร่อย รสกลมกล่อมเผ็ดแซ่บเปรี้ยวพอดีพอดี
แต่เขาเขาไม่เผ็ดมากอะโอเค
อะไรไม่รู้ อืม ขอข้อมูลเจ๊จนตลาดปากน้ำหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้จะไปไหนแล้ว
ไม่ไม่รู้ละตอนนี้
ต้องแบบ
ไม่รู้เลย
ต้องเป็นร้านลับมากๆแล้วหลบหลบซ่อนๆอยู่ในซอกอะไรอย่างเงี้ย อิ่มนะครับเรียบร้อยตอนนี้ ท้องตึงมากเลย เห็นน้อยๆแต่อิ่มมากนะตอนนี้อืมแล้วก็
อร่อยทุกอย่าง
ใช่แล้วก็ฝากร้านไว้ละกันมากันได้เนาะก็ที่ร้านส้มตำดนตรีนะครับมีสองสาขานะอยู่ถนนสายลวดนะครับปากน้ำสมุทรปราการเลยวงเวียนไทยบ้านมานิดนึงแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่เทพารักษ์นะครับผมก็เดี๋ยวดูใน location ก็ได้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวของคาวเรียบร้อยเดี๋ยวไปหาของหวานกันต่อดีกว่ากับร้านร้านอะไร
ชับบี้ค่ะ
ชับบี้คอฟฟี่ครับไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาทานของหวานกันนะครับเราอยู่กันที่ร้าน Chubby Coffee ครับผมอยู่ในตลาดปากน้ำเนาะตรงตลาดราชานี่แหละ
ร้านเนี้ยเจ๊มาบ่อย
อืม
ชอบชาเขียวของที่นี่ที่นี่ก็อร่อยมาก
อ่าฮะ
อืม
มาบ่อยนะ
เนาะ
ระวังคาเฟอีนนะในชาเขียวอ่ะ ก็วันนี้รู้สึกโอเคนะที่ได้พาเจ๊มาทานข้าวด้วยกันก็เป็นน้องที่ดีขึ้นปกติได้แต่ขอข้อมูลไม่เคยได้พามาทานเลยนะก็แล้วเจ๊รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ก็โอเคดีใจวันนี้ดีใจมาก ดีใจที่มาน้องพามากินข้าวนะ เออแล้วก็ ยังได้ของแถมกลับไปบ้านอีก
อืม อืม
อืมจะได้เอาไปลองดู
เอาละครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับลำไส้แปรปรวนอาหารไม่ค่อยย่อยท้องอืดท้องเฟ้อนะครับก็สามารถหา เอิร์ธเพิร์ล มาเป็นตัวช่วยที่ดีๆให้กับเราได้นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada นะครับรวมถึงเพจของ เอิร์ธเพิร์ล แล้วก็ที่ร้านขายยา Help Up ด้วยนะครับเจ๊ฝากช่องให้โก้หน่อยดิ
ก็ กดติดตาม ช่อง
ชื่อช่องอะไรชื่อเรา
กดติดตามช่อง BEAR BOX แล้วก็
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
กด อย่าลืมกด
กดไลค์ ไลค์
กระดิ่ง
เออ
กดไลค์ กดแชร์
กด subscribe ด้วย
กด subscribe ด้วยนะคะ
โอเคก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe BEAR BOX Channel พี่โก้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพาพี่สาวพาเจนุชมากินอะไรอีก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับแล้วอยากให้เจนุชมากับพี่โก้อีกนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแนะนำร้านด้วยนะจะได้พาไปถูกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย